ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่และทุกปัญหาค่ะสำหรับภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ PE เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ณ วัดป่าสิทธิมรรค บ้านโคกสามัคคี หมู่ 8 ตำบลต้นผึ้ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ติดตามความก้าวหน้าโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการตรวจผลผลิตพืชผักสวนครัว ไม้ผล การเลี้ยงเป็ดเทศ และการลงบันทึกรายรับรายจ่ายลงสมุดในบัญชีครัวเรือน พร้อมทั้งทำการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุง แมลง และก็ยังทำการแจ้งเตือนสถานการณ์ฝนทิ้งช่วง และให้คำแนะนำโรคไข้เลือดออกที่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่ รวมทั้งโรคคนสัตว์ที่มาในช่วงฤดูฝน ณ ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการสำรวจและติดตามระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก เพื่อเตรียมความพร้อมในการแจ้งเตือนภัย และเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์ อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงและความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน ณ ประตูระบายน้ำดอยน้อย ตำบลดอยน้อย อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ